จะเป็นยังไงถ้าหากเราสามารถท่องเที่ยวในอีกซีกโลกหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องจองแม้แต่ตั๋วเครื่องบิน สามารถจัดงานแต่งงานแล้วเชิญแขกมานับร้อยคนโดยที่ไม่ต้องจองแม้แต่โรงแรม หรือสามารถที่จะพรีเซนต์งานในห้องประชุมโดยที่ไม่จำเป็นต้องฝ่ารถติดมาถึงที่ออฟฟิศ สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นจริงและเป็นไปได้ใน Metaverse ค่ะสวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ Crypto Day รายการที่จะทำให้ทุกๆวันเป็นวันที่ได้เรียนรู้คริปโตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะพาไปท่องเที่ยวในจักรวาลดิจิทัลนะคะ ที่มีเทคโนโลยีเบื้องหลังคริปโตอย่างบล็อกเชนเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Metaverse นั่นเองค่ะถึงแม้ว่าแท้ที่จริงแล้วนะคะ คำว่า Metaverse เนี่ยจะเป็นคำที่เคยถูกพูดถึงเอาไว้มานานแล้วก็ตาม แต่ว่าเพิ่งจะปลุกกระแสให้คนทั้งโลกต้องให้ความสนใจนะคะ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เอง หลังจากที่ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก นะคะ เขาได้ลุกขึ้นมาประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook เป็น Meta ค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์นะคะ ในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของเขาเข้าสู่โลก Metaverse อย่างเต็มตัว แล้ว Metaverse คืออะไรนะคะ ด้วยความที่ณปัจจุบันเลย Metaverse เนี่ยยังอาจจะเป็นเพียงแค่คอนเซปต์นะคะ ซึ่งเราเองก็อาจจะยังไม่ได้รู้แน่ชัดว่า Metaverse เนี่ยอาจจะกลายเป็นอะไรได้บ้างในอนาคตนะคะ แต่ว่าถ้าหากจะให้เราลองนิยาม Metaverse สั้นๆนะคะ ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นจักรวาลดิจิทัลนะคะ ที่จะมอบประสบการณ์นะคะ ให้กับผู้คนได้อย่างไม่จำกัดจำนวน แล้วก็ไม่จำกัดช่วงเวลาค่ะ โดยเราอาจจะเข้าสู่ Metaverse ได้นะคะ ผ่านเทคโนโลยี สอง อย่างนะคะ ที่เรียกว่า เอ อาร์ แล้วก็ วี อาร์ โดยที่ เอ อาร์ นะคะ ย่อมาจาก Augmented Reality ค่ะ ซึ่งก็คือเทคโนโลยีในการเชื่อมโยงกันนะคะ ระหว่างโลกจริงเข้ากับโลกดิจิทัล ถ้าจะให้เราลองนึกภาพเนี่ย ก็อาจจะย้อนนึกไปถึงเกมโปเกมอนโกก็ได้ค่ะ ที่มีลักษณะให้เราเนี่ยตามล่าหาโปเกมอนในโลกความจริงนะคะ ผ่านหน้าจอมือถืออีกทีหนึ่งนั่นเอง ส่วน วี อาร์ นะคะ หรือว่า Virtual Reality เทคโนโลยีนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีในการแสดงภาพโลกดิจิทัลแบบ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ โดยเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์นะคะ อย่างเช่นเกมนะคะ ที่สามารถเล่นได้ผ่านแว่นตา วี อาร์ นั่นเอง สังเกตได้นะคะว่าเกมเนี่ยอาจจะกลายเป็นประตูในการเชื่อมโยงโลกความเป็นจริงในปัจจุบันเข้าสู่ Metaverse ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเกมนะคะก็ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในแง่การให้บริการแบบถ่ายทอดสดที่เชื่อมโยงประสบการณ์ของผู้เล่นจำนวนมากเข้าไว้ด้วยกันค่ะ นอกจากนี้เกมนะคะก็ยังสามารถถูกนำไปต่อยอดสู่กิจกรรมสร้างสรรค์อื่นๆได้ต่อไปด้วยนะคะ คอนเซปต์ของเกมสู่ Metaverse เนี่ยจึงอาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ จากการที่เดิมเนี่ยเกมนะคะเคยเป็นเพียงแค่ Games as a Service นะคะ หลังจากนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในรูปแบบของการเป็น Games as a Platform นั่นเองค่ะ นั่นก็จะหมายความว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นได้ใน Metaverse นะคะ ก็จะไม่ได้จำกัดเฉพาะเกม เพียงแต่ว่าอาจจะมีจุดร่วมกันบางอย่างที่เริ่มต้นจากเกมได้นะคะ อย่างเช่นการถูกนำมาใช้งานเป็นโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าการจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ต่างๆ การดูคอนเสิร์ต การเข้าประชุมสัมมนานะคะ หรือว่าการดูทอล์กโชว์นั่นเอง ผู้ที่เข้าร่วมใน Metaverse นะคะ จึงจะไม่ได้จำกัดเฉพาะกลุ่มเกมเมอร์เท่านั้น แต่จะยังรวมไปถึงผู้ที่มีความต้องการที่จะเข้าถึงสื่อบันเทิงในรูปแบบต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วนั่นก็จะตามมาด้วยโมเดลธุรกิจต่างๆนะคะ ที่เข้ามาเกาะกลุ่มผู้บริโภคหลายๆคนที่อยู่ใน Metaverse อีกทีหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ ถึงแม้ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะคะ จะเคยคาดการณ์เอาไว้ว่า Metaverse เนี่ยจะสามารถเข้าสู่ผู้คนได้เป็นวงกว้างก็ต้องรอประมาณสัก ห้าถึงว่าสิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตเห็นความตื่นตัวของผู้คนแล้วก็หลายๆธุรกิจแบบนี้นะคะ อาจจะเกิดการแข่งขันที่ทำให้ Metaverse เนี่ยกลายเป็นความเป็นจริงได้เร็วขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วตัวเราล่ะคะ ในวันนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าวันหนึ่งได้เข้าไปสู่โลก Metaverse แล้ว เราจะอยู่ทีมผู้เล่นหรือว่าจะเป็นทีมผู้ที่คิดคอนเทนต์นะคะใน Metaverse อีกทีหนึ่ง หรือถ้าสมมติว่าในวันนี้เนี่ยใครมีไอเดียนะคะว่า FINNOMENA เมื่อเข้าไปอยู่ใน Metaverse แล้วจะกลายเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ก็ลองบอกเล่ากันมาได้ที่คอมเมนต์ค่ะ และพบกันใหม่นะคะสำหรับรายการ Crypto Day รายการที่จะทำให้ทุกๆวันเป็นวันที่ได้เรียนรู้คริปโตค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใน Metaverse ค่ะ